มาเก็บของก่อนบัด มาเก็บไปล้างก่อน ต้องเก็บเนาะ ไว้เจ้าก่อน อันนี้เด้ เดี๋ยวค่อยไปล้างก่อน นายเดียวยะ กินเลยอ่ะ
เมื่อกี้เจ๊นั่นก็อายุเจ้าก็
โจ้มันด้วยเลย
ก็นั่นเลย เจ๊ก็เจ๊
นี่
แม่มันไม่ได้เอาโต๊ะจะได้ไหนก่อนนะ
ล้างถ้วยชามก่อน
เ
เอาไว้เนาะ โอเค เดี๋ยวเตรียมตัวล้างถ้วยชามก่อนค่ะ
เออ พอแล้ว
ล้างก่อนนะคะพี่น้อง
เพื่อหาแพทย์มันเขา
เออ ไปเจ็บทุกเนาะ
ได้ว่าฝนมันสิมาเฮาเราไป
เอ๊ะมา เนี่ยๆ มุกมันจะอยู่ข้างล่างมุกอ่ะ เอามุกไหม ยาวเนาะ มาดามไปล้างถ้วยชามก่อนนะคะ เดินทาง
มันฮ้อนโอเค
กูเหลือแล้วบนรถชวนเลย
เที่ยวขึ้นรถมาก็แยกไปพุ่นก็มีเลย แยกไปมุกดาหารไปพุ่นก็มี ไป
อีสานตอนล่าง
ไปนครหนองคาย
โอ้ ที่เขายังนี่
อุบล บุญบ่อ
เอามาเพิ่มมาถ้วยชาม
ศรีสะเกษ
นี่เด้ เก็บเลยบ่ ไปเลยบ่ โอเค ช่างเริ่มทำงานแล้ว ปอ มาอีกที่ฮะ เชอรี่ฮะ
รถมาถึงสกล
เชอรี่
ไป
เอาติดองโตปะดองกุยต่อยดวงถืออีก เชอรี่อ่ะ
โอ้ อีกแล้วมันมี
ลูกเชอรี่นะคะ ลายขนาดอยู่เฮือน ฮะ เดี๋ยวตอนแรกหนูเก็บให้ก่อนสัน มันหลายแฮง บ่มีคนกิน แต่ว่ามันลูกบ่ใหญ่ซ้ำปีกาย เพราะว่ามันบ่ได้ใส่ปุ๋ย จ้า ได้ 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 พรุ่งนี้จะเก็บเชอรี่ให้เพิ่นนะคะ ลายแฮงเต็มต้น บ่มีคนกินพี่น้อง เดี๋ยวมาดามโพล้างถ้วยชามก่อนนะคะ นี่ ที่เดิมตรงนี้ที่ฉันเคยอยู่ มาล้างถ้วยล้างชามก่อน ล้างถ้วยชามก่อน ไอ้น้องหมา เฮ็ดงานจักหน่อยก็สิได้เมือละค่ะ สักพักก่อน เพิ่มนิดนึง โอ้ยเนาะ เด่นเด่น นั่งเลยก็ได้เด้อ เฮ็ดเสร็จนี่แล้วก็ไปทายาแนวต่อ จักหน่อยก็สิได้ คะ ผู้ใดคะ ยังค่ะ พระอาจารย์ไปถาม สิได้อันเสร็จนี่แล้วก็สิไปทายาแนว จักหน่อยก็สิได้เมือประมาณบ่าย 2 บ่าย 3 เพิ่นได้เมือค่ะ มาแต่ 9 โมง ออกจากบ้านจริงๆ 8 โมง 8 โมง 8 โมง 15 ประมาณนั้นนะคะ เพื่อสิไปแวะซื้อน้ำนะคะ แวะหม่องนั้นหม่องนี้ เพื่อสิฮอดวัด ก็มาเฮ็ดงานแล้วก็ยาวเลยบัดนี้ ที่แรกก็ว่าสิกลับไว บัดนี้มันมีงานเฮ็ดก็สิยาวแหล้ว ทำงานทุกวัน ขยันด้วยความรู้ต่ำ โอ้ย แมงเว้น เนาะ โอ้ เจส โอ้ โอ้ บ่ถนัด นี่ละแต่ละมื้อของมาดามเมืองโพธิ์ค่ะ เฮ็ดเวียกนั่นเวียกนี่แทบบ่มีเวลาว่าง แต่ละมื้อนะคะ แดดก็แฮงแฮงมื้อนี้ อุ้ย อีหยังน้อแมงเว้น โว้ย ภาษาเด้อนั่นเด้อ แล้วแล้วละ เทก่อน ธรรมชาตินะคะ น้ำก็สิไหลไป โอเค โอ้ พี่น้องเอ้ย เอาก่อน โอ้ ปลา ปลาน้ำฮ้อนอะไรเนี่ย โอ้ ไปลงหน้าลงหลัง ไปจะเสร็จแล้ว ภารกิจกำลังจะเสร็จสิ้น โอเค โอ้ เนี่ยไว้ ครกกับสาก นี่ท้ายเสมอมีดอีก ย่าน โอเค Well done. เสร็จแล้วนะคะ ก็โต เสร็จแล้ว ความถ้วยความซ้ำก็เสร็จแล้วล่ะ ปวดหลังนั่งหลาย โอเค well done. โอ้ ตาย Not really well done. เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้ว <coughs> คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามเมืองโพธิ์เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปนี่เด้อค่ะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ติชมก็ได้ สวัสดีค่ะ